จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่จะเฮ็ดผัดปลาดุกกรอบผัดขิงพริกแห้งนะคะ ใส่ปลาดุก ล้างปลาดุกให้ดีๆ แล้วก็ใส่แป้งสาลีลงไปคลุกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ แป้งสาลีนี่ใส่ล้างปลาดุกก่อนนะคะ ใส่ล้างปลาดุกก่อน ล้างคลุกๆ ปลาดุกแล้วล้างมันสิบ่คาวนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งสาลีเหมือนเดิมค่ะ เอามาคลุกเคล้าปลาดุกเพื่อที่เราจะไปทอดให้มันกรอบนะจ๊ะ บ่ต้องหมักหยังนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปโดยการคลุกเคล้าปลาก่อนนะคะ คลุกเคล้าปลาให้ถืกกับแป้ง แล้วเราก็จะเอาลงทีละชิ้นนะคะ ปลาดุกเรา การใส่แป้งจะทำให้ปลาดุกทอดมันจะกรอบนอกนุ่มใน และบ่เฮ็ดให้น้ำมันกระเด็นแตกใส่เฮานำนะคะ ถ้าจะทอดไปจนปลาดุกกรอบเหลืองนะคะ ถ้าจั่งจะผัดนะคะ จะทอดไปจนปลาดุกกรอบเหลืองนะคะ บ่ต้องกลับมันนะคะ ค่อยกลับทีเดียว กลับทีเดียวคือจบ นี่จ้ะ ปลาดุกเขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักปลาดุกออกแล้วเทน้ำมันออกนิดนึง ให้เหลือน้ำมันติดกระทะไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตักปลาดุกออกก่อนแป๊บนึง จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ มื้อนี้ผักโหระพาแม่น้อยบ่งามนะคะ โหระพานี่เฮาซื้อมาปุ๊บนี่ เก็บไว้ในนานบ่ได้นะคะ โหระพามันจะช้ำทันที แต่ว่าบ่เป็นหยัง ใส่เพื่อความหอมเนาะค่ะ บอกออกไว้ก่อนนะคะ ว่าโหระพาแม่น้อยมื้อนี้บ่สวย ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่ามันไม่สวยจริงๆ พอกระเทียมเริ่มเหลืองใส่พริกลงไปค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ ใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ รสดีค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ใส่ปลาเฮานะคะ ลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ ใส่ปลาเราลงไปคลุกเคล้ากับน้ำซอสที่เราผัด ผัดลงไปสักพักหนึ่งนะคะ บ่ผัดนานนะคะ แต่ว่าใส่ไฟแฮงนะคะ ใส่ไฟแฮงเพื่อที่จะให้น้ำซอสที่เราเฮ็ดไว้นะคะคลุกเข้ากับตัวปลา จากนั้นใส่โหระพา ใส่ผักหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป ตามด้วยพริกแห้งทอดนะคะ เสร็จสรรพค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึงก็ใช้ได้นะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเทใส่จานกันจ้า แป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของปลาดุกกรอบ ปลาดุกกรอบผัดแห้งพริกขิงก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ดีนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ สำหรับสาวๆ ที่ชอบปลาดุก ที่มักกินปลาดุกแบบเนื้อบ่แฉะๆ แยะๆ นะคะ ลองใส่วิธีนี้เบิ่งนะคะ สิน่ากินกว่ากันนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ